ครับท่านผู้เกียรติทุกท่านครับณเวลานี้ช่วงเวลาแห่งการรอคอยของทุกท่าน เราจะเข้าสู่ กิจกรรมของเรากันต่อในชุดตำนานแห่งพงไพร ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆให้กับการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม
เชิญรับชมค่ะ
ในครั้งกาลอดีต เรื่องราวในแดนดินถิ่นดอยสูงเสียดฟ้า วิมานสวรรค์แห่งบ้านป่า ที่บรรดาชาติพันธุ์ต่างอยู่ร่วมกันยังมีความสุข ทั้งยังผูกสัมพันธ์กับชาวประชา ที่อาศัยในถิ่นสถานด้านล่าง ไปมาหาสู่รักใคร่กลมเกลียว เป็นผืนฟ้าเดียวจรดทั่วทั้งแดนดิน แต่แล้ว เมฆหมอกแห่งความมืดมนก็ได้เข้าปกคลุม เมื่อกลุ่มก้อนแห่งความชั่วร้าย ได้มุ่งหมายที่จะยึดเอาสวรรค์บ้านป่า มาเป็นฐานบังคับบัญชา จัดตั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย แผ่ขยายกิ่งก้านสาขา หวังให้ความชั่วร้าย ได้ครอบงำทั่วแผ่นดิน บัดนั้น แผ่นดินที่เคยสงบสุขก็แปลเปลี่ยนผัน ทุกหย่อมหญ้ากลายเป็นสมรภูมิรบ ไฟแห่งความเกลียดชัง ได้ถั่งโถมเข้าแผดเผาจิตใจของชาวถิ่นฟ้า ผู้ก่อการร้ายได้เข้ามาเปลี่ยนสนามเพาะ ให้กลายเป็นสนามรบ เปลี่ยนจากดงดอกไม้ กลายเป็นดงระเบิด เปลี่ยนผู้คนให้แตกแยกออกเป็นสองฝั่งฟ้า บัดนั้น ความรักและความศรัทธา ก็พลันหายไปจากจิตใจ ในช่วงเวลาไฟสงคราม ได้เกิดมีวีรชนผู้กล้า อันประกอบด้วย ตำรวจ ทหาร รวมถึงไพร่ฟ้าประชาชนคนในพื้นที่ ที่พร้อมจะสละชีวิตและเลือดเนื้อ เพื่อปกป้องอธิปไตยแห่งพื้นแผ่นดิน มาร่วมรวมกันต่อสู้เพื่อขจัดสิ้นภัยพาน ด้วยการร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่ง ฝ่าฟันดำเนินการตามกลยุทธ์ที่ตั้งไว้ อย่างตั้งมั่นและอดทน ส่งผลให้อริราชต่างครั่นคราม เกิดความระส่ำระสายไปทั่วทุกเขตฐานที่มั่น และเพียงไม่นาน ก็ได้ออกจากไพรป่าเข้ามามอบตัว เมื่อกลุ่มก่อการร้าย ได้ขาดมวลชนผู้เปรียบเสมือนแขนขา ก็เปรียบเหมือนปลาที่ถูกวิดน้ำออกจนเหือดแห้ง ไร้เรี่ยวแรงรอวันล่มสลาย กลุ่มก่อการร้าย ต้องถูกโดดเดี่ยวโดยสิ้นหวัง ไร้ซึ่งพลังในการดำเนินงานได้อีกต่อไป และจากความสับสนวุ่นวายในขบวนการปฏิวัติ ทำให้ฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐ ได้ทุ่มโถมกำลัง เข้าเผด็จศึก เพื่อทำลายฐานที่มั่นต่างๆที่มีอยู่ในป่าเขา ตามเป้าหมายการใช้กำลังสนับสนุนผลักดันงานการเมือง เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ในที่สุด แม้นกลุ่มก่อการร้ายได้ล่มสลายลง แต่ยังคงทิ้งร่องรอยแห่งความสูญเสีย ไว้เบื้องหลัง เมื่อเหล่าวีรชนผู้กล้า ได้สละชีวิตและเลือดเนื้อไว้เป็นจำนวนมาก เราทั้งหลายตระหนักและซาบซึ้งถึงความเสียสละและความกล้าหาญ ของพี่น้องประชาชนพลเรือนตำรวจทหารไม่รู้คลาย จึงได้อัญเชิญดวงวิญญาณของปวงเหล่านักรบ และผู้เสียสละทั้งปวง มาสถิตเป็นมิ่งขวัญของพวกเราชั่วนิรันดร์ณอนุสรณ์ผู้เสียสละสถาน เพื่อจารึกชื่อ และเป็นปูชนียวัตถุที่สถิตวิญญาณ ไว้ให้ลูกหลานได้เคารพกราบไหว้ และสำนึกถึงคุณงามความดีตลอดไป